นี่เรียกได้ว่าเป็นแมตช์ปิดตำนาน ROV ของทีมอเมริกาเลยนะ เพราะว่าหลังจากจบแมตช์นี้ไปนะ ไม่ว่าจะเป็นทัวร์ระดับนานาชาติใดๆ พวกเราก็ไม่เจอเขาอีกเลยนะ และคนที่ปิดตำนานของ ROV ของทีมอเมริกาเนี่ยนะ ก็คือกิตงายนะทีมไทยของเรานี่แหละนะ เดี๋ยวมาดูว่าเกมนี้เป็นไง เดี๋ยวรับชมไปพร้อมกันเลยดี
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ไอ ดี เกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ไอ ดี ให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขาย ไอ ดี เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์แปดหมื่นเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Okay.
ว่ายื้อได้ดีนะครับเล่นไปเปิดก่อนเลยฮะ
โอ้แล้วจะ invade ไม้ใหม่ครับกันครับ
ผมกังวลเรื่องการกันบ้านของ Thailand Wild Card นี่แหละเขามีทั้งสกัดทั้งฟินิกนะมันจะกันลำบากนะครับ
ครับ เกมไวนี่อย่างที่บอกแหละครับว่าเกมนี้ถ้าใครได้ชิงไหวชิงพริบความได้เปรียบตั้งแต่ต้นเกมไปก่อน
ครับ
นะครับมันก็จะ หนักของทีมที่เป็นเกมตามซะส่วนมาก
และดูที่ mid lane เนี่ยมากดดันตัวของกิจงายสองตัวเลยนะครับเตาอเมริกา แต่นี่ฮะเต่าก็เข้าไปอยู่ใน buff ของเขาครับ
นี่ครับโอ้ยนึกว่าจะ combo ระหว่างอลิสกับทางด้านของ ลิกซี่
ยก ยกและตันตันและยกเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งกันไป
ตอนนี้ผ่านไปครับ Abyssal Dragon นับถอยหลังแล้วครับสำหรับตัวแรกฮะ โอ้เลนบนนี้ก็โดนก่อกวนเยอะอยู่
โอ้ double buff มาแล้วนะครับเลเวลสามสำหรับเฟนเน็กฮะ
โอ้แล้วดูเขาเดินครับ หลอกล่อนะครับเขาไม่ได้เดินทางอารัมครับแล้วเขาไปข้างบนสี่คน
ครับ
ตัดคลิปแล้ว
เอาฮะบังคับให้โอเมนอยู่ในป้อมฮะ และมีลิเลน่าครับหลีเลือดกลับมาโดน stun ครับ แต่นี่ครับจะไปตัดก็ลำบากครับโอ้ต้องหลบ skill และโดนโดนยิงฟรีแน่นอนครับกิจงายลงมาช่วยอยู่ฮะ แต่ดูการครับที่ทางฝั่งของเซาท์อเมริกาจะเอาป้อมด้านบนนะเคสเอระเบิดเกราะไป
ดูครับแบ่งคนได้ดีครับสำหรับไทยแลนด์ไวการ์ดในจังหวะนี้ครับแล้วก็เลยทำให้ทางฝั่งของเซาท์อเมริกาเลล่าถอยกลับมาฮะ
อัดโดนเดวี่ครับเสียเปรียบในช่วงแรกครับ damage ของคริสซี่ต่อเนื่องกว่าฮะ
เราดูจากลูกลูกทรงทรงไฟหน้า Abyssal Dragon ตัวแรกนี่สำคัญมากครับ
ก่อนก็เกิดแล้วด้วยฮะ ทั้งมังกรเล็กมังกรใหญ่ยังไม่มีใครไปจับจองครับ
ในขณะที่กิจกลับไปเอา buff นะครับเฟนิกก็ไหลมาที่ Abyssal Dragon แล้วด้วยครับ
อืมและเลือด low แบบนี้ครับเต๋ายังไม่เลเวลสี่อีกนิดเดียวเท่านั้นครับจะห้ามโดนต่อเลือดมากกว่านั้นครับเลเวลสี่แล้วเรียบร้อยจะเข้าไปเสี่ยง Basket of Submission หรือเปล่าแต่มีการกด ulti จากคริสซี่เข้ามาก่อน Basket of Submission ครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะแยกเซาดากอนจากเซาอเมริกาไปได้
โอ้แล้วเมื่อกี้มาเหมือนเขารู้ว่าเขาไปยื้อเวลาแป๊บนึงให้คลิกซี่เลเวลสี่เพื่อจะมี ultimate ในการโซนได้ด้วยครับ
เสียมังกรตัวแรกไปครับ Thailand Wild Card
แต่การเงินเท่ากันอยู่ครับ เนื่องจากอ่าเป็นเรื่องของการเดินเกมนะครับ ในการเก็บเล็กเก็บน้อยเดินผ่านอะไรแล้วได้เงินกลับมานะครับเงินของกิจตอนนี้ยังโอเคอยู่ครับในสถานการณ์นะฮะแต่ว่าเลเวลนี่แหละครับ ที่มันเริ่มออกนำไปจาก Abyssal Dragon ตัวแรกครับสำหรับฟาวอเมริกา
แต่เคสเอที่จับภาพมานะครับเพราะว่าเลเวลสี่มี Agent Spender ไว้ช่วยเพื่อนแล้วนะแต่ว่าต้องดูว่าจะช่วยใคร
การรีด damage อาจจะต้องรอเวลาสักนิดหนึ่งครับสำหรับไทยแลนด์ไวการ์ด
ครับ
ส่งกำลังใจเชียร์กันไปเยอะๆฮะ การเงินเท่ากันเป๊ะๆเลยครับโอ้โห เก็บนั่น trade นี่ครับแล้วมาตรงนี้ครับกลับไปแล้วครับที่ทาคิวนะฮะ
โอ้โหโดนหนักเลยครับสำหรับสกัดแต่มันสามารถสะบัดได้ครับแต่โดนเดนไอเบสไปแบบนี้ได้ first blood แรกครับสำหรับไทยแลนด์ไวการ์ดฮะ
โรมิโอครับเมื่อสักครู่ครับทำจังหวะได้ดีครับสกัดแหลมออกมาครับเหลาให้ครับ เหลาป้อมเลยฮะจังหวะนี้ครับแต่ที่มันหมดแล้วฮะ
ใช่ครับต้องเบรกครับแล้วถอยกลับมาฮะแล้วก็ระวังเลนอื่นแทน
ด้านล่างครับ เต๋าอยู่คนเดียวครับแต่เฟนิกซ์เดินไปเหงาๆครับ blue buff ยังไม่ขึ้นครับ อันนี้ blue ของเขาครับ
แต่ buff ของเรา
อ่า
อะไรไม่เกี่ยวกัน
<laughs> ได้ นี่ครับแล้วจังหวะนี้สวยงามครับในขณะที่เฟนิกซ์เดินฟรีครับได้ครับไวโอเลตได้ tower ด้านบนครับสวยครับจังหวะนี้
เปิด turret ครับแต่ด้านล่างก็พยายามจะมากันครับและใช้เนี่ยกีวันเคสครับกดดันใส่ฝั่งของ
จะ trade
Thailand Wild Card ก่อนแล้วมาถึงสี่ตัวด้วยกันครับเซาท์อเมริกาในขณะที่ เอ เอส เอ ครับเดินมาไม่ได้ใช้ Suspender นะฮะ เพราะว่ายังไม่เกิดจังหวะประทะครับไม่จำเป็นจะต้องรีบใช้
ต้องชมเต่าครับเอาตัวเองไปรับเรื่องของ stack ของเฟนิกซ์แทน tower ครับ
ครับ
มันก็เลยทำให้ต่อเลือดป้อมได้น้อยลงครับ
และดูเคสเอครับมาเล่นตัวอย่างซีเนียลเดินโรมมิ่งครับทำได้ดีเลยฮะ
นี่ครับจังหวะนี้ครับ
รีเพย์
แก้วตาขาล็อกครับ ดูครับมิสกับเอ่อทางนั้นเพลย์จะเข้ามาช่วยไม่ทันครับ
อ้าวครับเข้ามาเปิดใส่ครับและโดนหนักเลยครับตอนเป็นเด็กแล้วกันจะตายเพื่อนพยายามจะช่วยฮิวครับแต่ไม่สำเร็จเจอกินไก่ฆ่าไปได้ครับแต่ก็แลกอย่างชีวิตของเต๋าไปเหมือนกันและโรมิโอเข้ามาเดดเอมเบสใส่มิสครับซึ่งตอนนี้มิสโดนหนักครับและยิงจากด้านหลังครับแต่มีคนเข้ามาสกัดนะนั่นคือสะบัดออกมาครับและกิจกำลังจะตายเพราะสกัดแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมเข้ามาช่วยกิจไงเป็นคนรักเหลือเกินครับโอ้โหแฟนคลับเยอะจริงๆคนนี้
โอ้แรงมาก โอ้ย
และรอดไปได้ครับใช้ท่าสองกดดันและเหมือนจะได้ป้อมต่อด้วยเพราะคีปมาพอดีครับจังหวะมันเป็นใจ
แม่จังหวะมันเป็นใจแล้วหัวใจมันมี blue buff อยู่ข้างหน้าแล้วไปเอาต่อด้วยครับคุ้มฮะจังหวะนี้ครับเสียเต๋าไป กิจดูทำท่าเหมือนโดนสกัดจะทำลาย position ครับแต่กับเพื่อนถอยมารับทันนะ โอ้แล้วได้คืนกลับไปทำให้การเงินตอนนี้นำอยู่ สองพัน โกครับ ได้สอง tower แล้วด้วยครับ อย่างที่บอกครับเกมนี้ tower สำคัญครับ รักษาไม่ได้แถมเสียกลับไปรูปเกมมันจะค่อยๆโดนครอบครอง map control ไปเรื่อยๆครับ
อ้าวครับเป็นทีมที่ควรจะบุกเร็วเรื่องป้อมนะฮะแต่กลายเป็นว่านะบุกไม่สำเร็จจะเจอสวนกลับมาตลอด
แล้วพอได้แบบนี้ครับ Abyssal Dragon จะไหลกลับมาอยู่ในมือของไทยแลนด์ไวการ์ดหรือเปล่าครับได้ไปแล้วหนึ่งตัวครับตรงนี้แล้วโรมิโอครับ
และเปิดไปครับและได้เด็กอย่างอลิสครับแต่ว่า damage ที่เหลือยังตามมาไม่ต่อเนื่องครับและมีอารามเข้ามาสกัดด้วยครับก็เลยต้องถอยฮะ
แล้วในขณะที่สกัดก็ไปทำ wave creep ไว้ถ้าเกิดว่าหลวมตัวไปเสียเวลา fight นานครับเดี๋ยวจะกลับมาการ tower ไม่ทันครับเลือกที่จะถอยกันเลยฮะ สกอร์การ kill อยู่ที่หนึ่งต่อสามครับผ่านไปหกนาทีครับไทยแลนด์ไวการ์ดได้สอง tower ครับแล้วก็แบ่งกันไปคนละหนึ่ง Abyssal Dragon ครับ
ตอนนี้ต้องมาดูว่าไทยแลนด์ไวการ์ดจะไปยังไงต่อนะครับ
ถ้าเทียบกันในช่วงของเรื่องช่วงเวลาครับเฟนิกในฝั่งเซาท์อเมริกาไม่สามารถที่จะเหลา tower ได้กลับกันครับเป็นไวโอเลตที่กลับมาเลเวลนำเฟนิกแล้วครับเนื่องจากได้ทั้ง score kill แล้วก็ได้ tower ไปรวมถึงอภิเชษก็แล้วกลับมาครอบครองได้ครับ
และขอลองลุมดูหน่อยครับว่ารามันอึดจริงหรือเปล่าบันเซ็ตออฟซับมิชชั่นใส่ไปครับและ
โอ้
เอส อาร์ เค เรียบร้อยตายโดยฝีมือของกิจ
ซี อาร์ เค โดนลัสโซออฟทูดดึงกลับมาคุยกันครับเมื่อสักครู่นี้เหงาแล้วครับแล้ว tower ตรงนี้โซนไว้อย่างนั้นแล้วของลิเลน่าน่าจะไม่อยู่ยากเย็นเท่าไหร่ครับ
ยิงครับยิงเนื้อเนื้อครับเข้าป้อมเน้นๆครับสามป้อมด้านนอกของเซาท์อเมริกาหายไปแล้วครับและโรมิโอครับเจอดักครับอยู่ด้านหน้าโอ้โหสกัดเหมือนรู้อนาคตครับไปยืนรอก่อนแต่ไม่มีใครกล้าตามฮะ
โรมิโอไปทำตัวน่าน่ารักครับ เพราะว่า tower ด้านล่างมันจะหายครับ
ใช่ครับ มาแล้วหลังจากที่ไปเสียเวลากับโรมิโอค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เสีย tower ด้านล่างไปเซาท์อเมริกาครับและต่อด้วย red buff ของฝั่งตัวเองครับและตรงกลางเคสเอกับเดวี่ก็ดันเข้ามาด้วยฮะรวมถึงโรมิโอที่อยู่ด้านบน
เดินเกมได้ดีครับมีการทำตัวน่ารักน่ากินครับแต่กินไม่ได้ครับโรมิโอครับแล้วเราอาจจะปิดแล้วฮะ
และไปอ้อมใส่สกัดแบบนั้นครับ ultimate มีก็จริงครับต้องหาจังหวะการใช้ดีๆแต่มือการสะบัดของเขาจะไม่เพียงพอกับการยิงระยะของกิจไงฮะ
อุ้ย
โอ้ระยะมันไกลครับไวโอเลตครับ
แป๊บเดียวการเงินดีดไป สี่พัน กว่าๆแล้วครับสำหรับ Thailand White Card ฮะแล้ว tower นี้ก็น่าจะไม่ยากไม่เย็นครับ
หมายครับรถคันเดียวครับทันหรือเปล่าครับกับการยิงมาแบบนี้ครับบอกเลยว่าสบายฮะด้านล่างก็เป็นโรมิโอครับคือใช้แผน สี่หนึ่งฮะ
นี่ครับทำตัวน่ากินไปเรื่อยๆครับ
สี่หนึ่งครับยิงครับ
หก tower ครับ
โอ้ไปแล้ว
แปดนาทีครับ
ไม่เหลือป้อมนอกครับในขณะที่ไทยแลนด์ไวการ์ดยังไม่เสียเลือดป้อมเอาเสียนิดนึงด้านล่าง
อ่าแล้วไป Dark Slayer อย่างไวครับบอกเฟนิกเร็วใช่ไหมเดี๋ยวไวโอเลตทำให้ดู
ลิงฮะ ลิงนี้ตายเร็วเหลือเกินครับ
ลิงจักจักเลยครับจังหวะนี้
เกิดมาสองนาทีเท่านั้น
แล้วดูกันไปครับทางด้านของ ซี อาร์ เค ครับน่าจะเป็นคนเดียวที่จะอึดที่สุดของฝั่งสหรัฐอเมริกาถ้ายืนไม่ไหวแล้วดูแถวหน้าครับมีทั้ง Wonder Woman นะฮะซีเนียลนะครับที่จะไปรับ damage ให้กับไวโอเลตเป็นกำแพงอยู่อย่างนี้ สหรัฐอเมริกาจะต้านทานการบุกของไทยแลนด์ไวการ์ดได้หรือเปล่าครับจะขึ้นบ้านได้ไหมมีดับอ่า buff Dark Slayer ด้วยครับ
อาจจะ
หกพัน โกแล้วครับ
อาจจะรอของสักชิ้นหนึ่งครับเพราะตอนนี้กิจงายกำลังฟาร์มอยู่ฮะ
น่าจะมี แสดงว่าดูเรื่องของการเงินน่าจะไขนิดเดียวจะได้ item หลักอีกสักชิ้นหนึ่งแล้วเพื่อจะขึ้นบ้านหรือเปล่า มาแล้วครับไหลมานิ่มๆนวดๆครับ
ยังไม่ขึ้น item มานะครับกิจงาย
ยังไม่ขึ้น item มาครับก็คือทางสหรัฐอเมริกายังไม่ขึ้นมาให้เราดูครับ
ครับ
เรายังมองไม่เห็นครับว่ามีอะไรอยู่ในมือบ้างครับตอนนี้
อ่า พอจังหวะนี้เขาจะบวกแล้วนะครับไม่ขึ้นชิ้นต่อไปเข้าบ้านกลางทันทีครับแล้วตูมเอาออกมาครับตอนนี้ดูบรรยากาศครับรวมๆครับด้านบนกับตรงกลางตอนนี้เข้ามาอยู่ครับรวมไปถึงเคสเอที่แยกดันด้านล่างครับให้โรเมโอเป็นแนวหน้าแทนนะและคนโดนกลายเป็นเต๋าครับแต่ว่าเรียกเรียกว่าแทบจะไม่สะกิดเลยครับสำหรับ
ปัก โอ้ยป้อม
damage ของเซาท์อเมริกาที่เข้าไปที่เต๋าแต่ป้อมของเซาท์อเมริกาเนี่ยจะหมดหลอดอยู่แล้วฮะ อืมและเคลียร์ที่เล่นอลิสครับตัวบอบบางใจก็บางครับและตอนนี้กิจไงกิ้งและยิงครับด้วย buff ของ Dark Slayer ครับอย่างรุนแรงและได้ป้อมด้านบนโดยไม่สนใจ creep ฮะและไปตรงกลางต่อครับเกเซครับดูเหมือนว่าจะไม่ได้ใช้อ
โอ้ยิงคนยิงป้อม
s ซิสเปนเดอร์ครับแต่รอครับใช้อ s ซิสเปนเดอร์ช้าลงไปฮะโอ้ช้าเกินไปครับช่วยเต๋าไม่ทันครับ
อ่ะไม่ทัน เต๋าบอกไว้ใจแต่เมื่อสักครู่หาเต๋าไม่เจอ
อ่าอาจจะลองไว้ใช้กับกิจงายคนเดียวก็ได้นะเพราะด้านหน้าเนี่ยเป็นหน้าที่ของเต๋าอยู่แล้วครับที่ต้องรับ damage ครับและรับไปขนาดนั้นครับทำให้การขึ้นบ้านของไทยแลนด์ไวการ์ดง่ายขึ้นครับรวมไปถึงป้อมด้านล่างที่ได้ไปจากเซาท์อเมริกา
โอ้พิกเกอร์ โอ้คลิปมาแล้วครับจะสามทางเลยหรือเปล่าครับสิบนาทีฮะ
และยิงไปครับโอ้โหรวดเร็วทันใจครับแป๊บเดียวได้ไปหมดครับเลดมิเนียนซูเปอร์ดอย ไปนะฮะ
มาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับสำหรับคลิปแน่ในตรงนี้ครับ
อืม
หนังม้วนนี้ครับเปิดแป๊บเดียวครับหมื่นโกครับอยู่ในมือ เรียกว่าสวยพี่สวยครับแตกสามทางในการบุกครั้งเดียวกดดันอยู่ประมาณหนึ่งนาทีได้ถึงสาม tower ครับ
เมื่อกี้มันเป็นคำพูดที่ไม่สามารถที่จะอธิบายได้มันก็เลยเป็นภาษาแบบนั้นฮะ
อ่า นึกว่ามันจะเป็นคำพูดที่ไม่สามารถออกอากาศได้ด้วย
โอ้ใช่ฮะ ผมก็เลยไปทางนั้นดีกว่า
นี่ครับดูสรุปสักนิดหนึ่งครับเก้า tower ครับเรียบร้อยฮะเหลือแค่บ้านครับ
โอ้
ไทยแลนด์ไวการ์ดในขณะที่ tower อยู่ครบแบบนี้ครับก็ถามว่าถ้า fight ใหญ่ๆมีโอกาสพลาดได้ไหมมีโอกาสพลาดได้ยังเหลือ tower ให้เยอะเลยครับ
อ่าแต่ว่า
แต่อย่าพลาดดีที่สุด
โอกาสของเซาท์อเมริกาก็น่าจะเป็น ทู ที โฟร์ ไฟว์ นะ
อืมสามสี่ห้าเอ้ยไม่ใช่สองสามสี่ห้าทูทีเดี๋ยวนะบวกเลขไม่ทัน
ไม่ใช่นะ ถามจริงครับว่าทำไม
ทำไมอะทำไม
อ่าไม่มีวันฮะ
โอ้ไม่อ๋อ โอเค very good
อืม เขามาสามทางนะ
คุณคิดนานไหม คิดนานไหม
ไอคิดไม่นานแหละแต่รอแก้คุณนานมากเลย
คือถ้าคุณเป็นภาษาไทยผมจะไม่ลึกขนาดนี้
อ๋อเอาต้องเป็นเป็นอ่าคือโอกาสที่จะชนะของเซาท์อเมริกาจะเป็นเดือนปี
อ่า อ่าไม่มีวัน
อ่ะโอเค
ครับผม very good
โอเคนะอ่ะเล่นกันใหม่นะครับมาดูกันต่อนะครับไทยแลนด์ไวการ์ดครับตอนนี้กดดันอย่างหนักหน่วงครับหลังจากที่ได้สามทางครับของเซาท์อเมริกาไปครับเพื่อที่จบเกมแรกให้ได้ครับและคลิปเข้ามาแบบนี้ครับคนยิงยิงป้อมสิครับแต่ตอนนี้ยิงคนคนตายเสร็จปุ๊บครับไปที่ป้อมต่อโดยโอไม่สนใจคนเลยฮะตีแต่ป้อมอย่างเดียวครับและตอนนี้เรียบเลื่อนเหลือนิดเดียวเท่านั้นได้เรียบร้อยครับเกมแรกตกเป็นของไทยแลนด์ไวการ์ดฮะ
โอ้ยคนตายด้วยครับ สิบเอ็ดนาทีห้าสิบสองวินาที